สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดกลุ่พระของโกกิติผู้กิติคุณหรือโกกิติโคราช เจ้าของรังพระสมเด็จที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ซึ่งมีพระสมเด็จอยู่เกือบครึ่งล้าน หรือห้าแสนองค์ และอาจจะมีมากกว่านี้ โกครับ องค์ที่เรามาส่องดูนี่คือพระอะไรครับ
เชียงแสน องค์นี้เชียงแสนสาม ผ้าพาดไหล่จะมาถึงมือ
ครับ
นี่คือสิงห์สาม
ครับผม
เนื้อใช้ดินเกาลีน
เนื้อดินเกาลีน
ของจีนเข้ามาเป็นส่วนผสมพระ
ครับผม อันนี้อันนี้ซุ้มมาเริ่มเทิมม้วนแล้วนะครับ นี่ผมชอบสังเกตตรงซุ้มม้วน ซึ่งสามารถมองด้วยกล้อง สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ นี่
เชียงแสนสามเนี่ย
ครับผม
จะน่าจะใหญ่
ครับ
แล้วยาว
นี่มีหูข้างเดียวนะครับ พระกันข้างเดียว
หาก
ข้างซ้ายครับผม
องค์นี้ทะลุซุ้มนิดนิด
ครับผม
เล็กน้อยบางเบา เห็นเล็กน้อย เวลาดูทะลุซุ้มเนื้อของซุ้มข้าวแก้วจะยุบลงมานิดหนึ่งเพราะส่วนที่ทะลุออกไปเนี่ยดึงดึงซุ้มข้าวแก้วไว้ นี่ทะลุนิดหนึ่ง ยุบย่นก็พองาม
อ่ะดูสังคติ
ความเก่า
สัง
สังคติองค์นี้จะเขาเรียกหางปลา
ครับผม
ชายสังคติจะถึงนิ้วมือ
ครับ
ข้อมือเขาเรียกสิงห์สาม
ครับ
สิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามจะต่างกันที่สังคติ หรือหน้าพระอาจจะต่างกันบ้างสิงห์หนึ่งผ้าพัดไหลจะประมาณนี้ สิงห์สองก็ประมาณนี้ เหนือสะดือนิดหน่อยสิงห์สามก็มาชิดมือได้
องค์นี้ที่เราเห็นคือสิงห์สาม
องค์นี้สิงห์สามครับ
ครับผม พระสมเด็จจะแกะตามพุทธลักษณะของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยนะครับ เช่นพระประจำอุโบสถของวัดระฆัง วัดพระแก้ว พระแก้วก็พระพุทธชินราช มีหมดนะครับ
พระเขี้ยวแก้วขาว
พระแก้วแก้วพระแก้วขาว
เชียงแสน อู่ทองอยุธยา
ครับ ครับผม
สุโขทัย
มีหมดทุกทุกพุทธลักษณะของอ่าพระที่สำองค์สำคัญสำคัญในประประเทศชาตินะครับ
เชียงแสนองค์นี้พิเศษนิดหนึ่งตรง
ครับ
ฐานแต่ละชั้น แรงเงา
ครับ
พระ ประธานในพระอุโบสถ ใน
อืม
เชียงแสนนั้น ช่างที่แกะพิมพ์ก็จะแกะแรงเงาของฐานชั้นสาม
ครับ
ผมชี้ที่เห็นนะฮะ นี่คือการแรงเงาของฐาน
เนี่ยนะ ชั้นสองก็มีนี่
นี่แรงเงาของชั้นสอง
ครับ
นี่คือแรงเงาของชั้นหนึ่งเห็นบางเบา
ครับ
แรงเงาของซุ้มครอบแก้วก็เห็นบางเบา ความละเอียดอ่อนของช่างแกะพิมพ์ ต้องเป็นช่างที่เก่งแล้วก็มองเห็นคำว่าแรงเงาที่ผมใช้วันนี้ หัวไหล่ก็แรงเงา เวลาดู แสงสว่างเข้าไปในพระอุโบสถ เมื่อช่างแกะพิมพ์นั่งอยู่มุมหนึ่งก็จะเห็นเงาออกไปอีกด้านหนึ่งนี่คือการแรงเงาอย่างชัดเจน ยังไม่เห็นนักเลงพระคนใดไหนในประเทศไทย
พูดถึง
พูดเรื่องแรงเงาเลย ทั้งที่กิติเห็นเรื่องแรงเงามา นานนมแล้ว
ครับ
ต้องบอกกับเซียนพระต่างๆว่า หรือเพื่อนๆทั้งหลายว่าพระแรงเงาได้จริงๆซุ้มครอบแก้วก็แรงเงาเห็นไหมฮะ
ครับผม ครับ
เห็นเส้นไหม นี่คือแรงเงานิดๆให้เราเห็นได้
ครับ
บางองค์จะเห็นชัดกว่านี้ซุ้มครอบแก้วม้วนเข้าหาองค์พระ ฐานแต่ละชั้นล้าวลาน พระทิพย์ เห็นลำไรอยู่ เส้นเส้นบนเห็นค่อนข้างชัด เส้นล่าง อาจจะไม่ชัดนัก เงาสว่างของเนื้อ ดินเการีนของจีน ก็จะทำให้เนื้อเนียนมากหนึบนุ่มเป็นพิเศษ จับองค์พระจะลื่นมือแพรบแพรบแพรบ ด้านหลังองค์พระ การยุบย่นเป็นธรรมชาติ เนื้อนี้พิมพ์นี้จะหนากว่าพิมพ์ทั่วๆไปหน่อย อ้วน พิมพ์ใหญ่ทรงใหญ่ เชียงแสน อ้วนหมายถึงว่าหนากว่า ปกติทั่วๆไปหน่อย
ครับ
แล้วก็หน้าพระก็จะใหญ่ องค์พระก็จะกว้างใหญ่ขึ้น ผมให้ดูอีกองค์หนึ่ง
ครับ
องค์นี้ก็เห็นแรงเงาเหมือนกัน ยุบย่นองค์นี้มากขึ้นหน่อย องค์นี้แรงเงาตั้งแต่หน้าพระเลย เกศพระก็เห็นเงาได้ หน้าพระก็มีเงาละ หัวไหล่ก็มีเงาอีก เส้นที่ล้าวลานนิดๆก็เป็นการแกะแรงเงา หน้าอก พิมพ์นี้เป็นสิงห์สอง เชียงแสนสอง
ครับผม
ผ้าพัดไหล่จะเหนือสะดือนิดๆ
ครึ่งหนึ่ง ครับผม
องค์นี้แลเงานิดๆแต่เป็นแลเงาอยู่ด้าน ซ้ายมือ คนแกะอาจจะนั่งด้านมุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็เห็นเงาออกมาด้านหนึ่ง ซุ้มครอบแก้วข้างล่างแลเงานิดๆ ไม่ใช่มวลสารติดพิมพ์หรอก นี่คือแลเงาแท้ๆ การยุบย่นด้านหลัง เงาสว่าง ขึ้นทั้งองค์ เนื้อนี้ให้เนื้อหอยมุกได้
เรียกว่าเนื้อเปลือกหอยมุกได้
เนื้อเปลือกหอยมุกได้
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อเปลือกหอยมุกอีกองค์หนึ่ง แต่ เป็นพิมพ์ใหญ่
ครับ
ผ้าพัดไหลลงมาลึกหน่อย
ครับ
เป็นพิมพ์ใหญ่ ไม่ใช่เป็นพิมพ์เชียงแสน เนื้อหอยมุกจะขาวสว่างขาวนวลขาวนวลใหญ่ หลายๆองค์จะมีเกล็ด สว่างสว่างให้ในองค์พระ
ครับ
การเว้าการแหว่งหลังองค์พระอยู่ที่จะเอาอะไรมากดหลังพระให้แน่นขึ้น เม็ดแดงเม็ดดำ ก็เห็นได้ ทั้งซ้ายและขวามุมซ้าย
อันนี้ที่แถมมาเพิ่มเติมนี่เป็นอะไรครับโก
พิมพ์นี้เป็นพิมพ์สองหน้า
อ้าว
พิมพ์นี้เป็นพิมพ์สองหน้าที่สวยพิมพ์หนึ่ง
พิเศษด้วย
พิเศษ พิมพ์นี้มีทุกเนื้อทุกมวลสาร
บะ พิมพ์ พิมพ์สองหน้า บางด้วยนะครับ
พิมพ์สองหน้าบาง
นะเดี๋ยวเราหันดูอีกพิมพ์อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ คือ ปราณีตมากนะครับ พิมพ์สองหน้าแบบนี้ ไม่ใช่หนาเท่ากันหนาบางกว่าปกติด้วย
เนื้อแก้วค่อนข้างมาก
ครับ
ทั้งสีขาวสีนวลสีน้ำเงินสีแดง นี่คือรัตนชาติทั้งนั้นเลยสีเขียว
ครับ
เขียวส่อง เม็ดเม็ดนาคเม็ดทองก็เห็นได้
ครับผม นี่นะครับ
เทียนชัยเราเห็นได้
เห็น เห็นกันชัดๆเลยนะครับ
สวยมาก ทับทิมเราเห็นได้ที่หัวเข่า
ครับ
ทับทิมเราเห็นได้
ครับ
ครกที่ตำมวลสารน่าจะเป็นครกหิน
ครกที่ตำมวลสารน่าจะเป็นครกหิน
เพราะการบดเปลือกหอยบดรัตนชาติจะแตกหรือบดเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลเงินยวงก็จะเป็นเม็ดเล็กๆได้
องค์นี้แคลไซต์ขึ้นเยอะนะครับองค์นี้
องค์นี้การใช้หนาแน่นมาก
ครับผม
เก่าและสวยเหลือเกิน
เล่นแคลไซต์ปลอดภัยเรื่องความเก่านะครับ
องค์นี้พิเศษอีกองค์หนึ่ง
ครับ
เนื้อออกดำน้ำเงิน
ครับ
ผงตะไบทอง เต็มองค์ปูนเปลือกหอยเต็มหน้าอกหน้า
ครับ
นี่เป็นลุงพุทธใหญ่อีกองค์หนึ่ง
ครับ
ผงตะไบเต็มขัตมาดเพชรฐานชั้นหนึ่งสองสาม
ครับ
ที่เห็นนี่ผ่านการเซอร์มาหมด
ครับ
การปาดหลังพระอยู่ที่จะเอาอะไรมากิ้งหลังพระ
ครับ
ส่วนที่นูนและแข็งแรงที่สุดก็จะ โผล่ขึ้นมาจากเนื้อพระที่นิ่มๆเนื้อพระนิ่มๆก็จะทรุดตัวลงไป องค์นี้หน้าพระ เส้นทองเส้นนั้น โลหะเต็มหน้า
ครับ
ทะลุซุ้ม
ครับ
ลุงพุทธใหญ่ สุโขทัยใหญ่ สวยมาก เม็ดของเทียนชัย เม็ดของปูนเปลือกหอย ยุบย่นความเก่า เหมือนคนแก่หนังเหี่ยวๆเม็ดแดง ผมให้เป็นรัตนชาติ เม็ดเหลืองๆจางๆก็ให้เป็นเทียนชัย
ครับ
อีกองค์หนึ่ง เนื้อดำออกน้ำเงิน
ครับ
การผสมมวลสารการผสม แร่การผสมเปลือกหอย การผสม โลหะลงไปในองค์พระ ก็จะแตกต่างกันหมด ถึงจะพิมพ์เดียวกันเนื้อคกเดียวกันแต่พระสมเด็จก็จะไม่เหมือนกันเลยไม่ได้องค์เดียว การเรียงเม็ดสีในองค์พระไม่ว่า บุญเปลือกหอย ไม่ว่า รัตนชาติ ก็วางเม็ดที่แตกต่างกัน ดำออกน้ำเงินอีกองค์หนึ่ง หน้าพระองค์นี้ก็มีโลหะน้อยหน่อยหน้าอกก็น้อยลงไปหน่อย ฐานฐานชั้นสองเยอะ มากหน่อย ฐานชั้นสามปานกลาง แคนไซต์ขึ้นเต็มองค์ แรกๆได้มาก็ตกใจทำไมจะมีทองคำ มีโลหะเต็มองค์ขนาดนั้น
ครับผม
เนื้อทองคำ เวลาดู ก็สุกสว่าง ออกสีทองแล้วก็สว่าง ถ้าเป็นทองแดงก็จะมีสนิมของทองแดง ถ้ามีทองเหลืองก็มีสนิมของทองเหลืองได้
อันนี้อาจ
ทองคำสนิมอาจจะมีแต่น้อยนิด
อันนี้อาจจะเป็นหลายทองนะครับต้องเข้าเครื่องดูอีกทีหนึ่ง
อทองมากมากทอง
ครับผมอาจจะเป็นทอง
บางสะพาน
ทองฝาบาทอาจจะเป็นไปได้หลายๆอย่างนะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเป็นทองอะไร เราเราเรียกว่าทองแล้วกันเพื่อความเป็นสิริมงคล นี่นะครับ โกครับ ตั้งแต่ออกคลิปกับช่องผมมาเนี่ยโกส่องพระไปกี่องค์ครับมีคนมาส่องพระไปเยอะขนาดไหนครับ
เป็นหมื่นหมื่น
เป็นหมื่นหมื่นองค์
เป็นหมื่นหมื่นองค์
ครับ ได้ตังค์ไหม
พอทุกคนส่องฟรีเขาเอามาเป็นร้อยคนหนึ่ง ก็ส่องให้เขาหมดชั่วโมงสองชั่วโมง
เอามาเป็นร้อย
เอามาเป็นร้อย
ส่วนใหญ่แท้หรือเก๊ครับ มีทั้งแท้ทั้งเก๊ปนกัน
ได้สักได้สักห้าสิบห้าสิบชาวบ้าน
ส่วน ครับผม
ก็ดีใจเงียบๆพระสงฆ์องค์เจ้ามา
ครับ
พอมาดูพระแท้เราตรงนี้แล้วเขาก็ไปหากันว่าแท้เป็นยังไง
ครับ ครับผม
เมื่อก่อนเขาไม่รู้กัน วันนี้แต่ละท่านไปหาพระแท้ได้เยอะแยะมาก
มีความรู้เรื่องพระกันเยอะยิ่งขึ้นนะครับ
ได้ความรู้แท้ๆเยอะขึ้น
ครับผม
ได้ความจริงมากขึ้น
ครับ
โกกิติเองก็ได้เพื่อนเพิ่มได้น้องเพิ่ม
ก็
ได้ คนที่ดูพระสมเด็จเป็นมากขึ้น
ครับใครอยากมาเจอโกกิติเสียงหล่อ
วันอาทิตย์วันจันทร์ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป
ครับผม
ถ้าวันอื่นๆอยากมา
โทนัท
ก็โทรนัดก่อน
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด สอง แปด สี่ เจ็ด
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี